ใครอยากส่งสินค้าอะไรให้จอนนี่ ส่งมาได้เลยนะครับ ดูนี่สิ <laughs> โอ้โห กล่องใหญ่ครับ Big box กล่องภาษาอังกฤษเรียกว่า box ถ้ากล่องหลายอันก็ ป๊อก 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 มุกนี้ไม่เวิร์กใช่ไหม มันเก่าแล้วสิ โอเค อ่ะ งั้นเราแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าอะไรอยู่ข้างในเนาะ มีใครอยู่ข้างในไหมครับ ฮัลโหล แมว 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 โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค คางกุ้ง What is a คางกุ้ง What the hell? ประทานโทษนะครับ ก่อนจะส่งอะไรมาให้ ก็ลองคิดดูดีๆ ก่อนสิครับ ว่าผมจะกินได้หรือเปล่าอ่ะ อะไรคางกุ้งรสต้มยำกุ้ง อะไรวะ โอ้ โอ้ ฮะ ปกติกุ้งแห้งผมกินไม่เป็นนะ โอเค ยกนิ้วให้เลยนะครับ ผมจะกินหมดนี่หรือเปล่าก็ไม่แน่ แต่ขอเวลาสักนิดนึง หมดแน่นอนนะครับ อร่อยดี เฮ้ย มันยังถ่ายอยู่เหรอ